ความเชื่อและกิจกรรมในวันสงกรานต์ วันขึ้นปีใหม่ไทย เนื่องในเทศกาลสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบห้า เมษายนนั้น เพื่อเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และต้อนรับสิ่งดีๆ ก่อนที่จะออกไปเล่นสาดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ เราควรทำอะไรบ้าง และในแต่ละวันมีกิจกรรมที่แตกต่างกันอย่างไร เรามาติดตามกันเลยค่ะ คำว่าสงกรานต์แปลว่าก้าวขึ้นย่างขึ้นหรือย้ายขึ้น โดยมีความหมายว่าการเข้าสู่ศักราชราศีใหม่ หรือวันขึ้นปีใหม่ เทศกาลสงกรานต์เป็นประเพณีที่มีความเก่าแก่ และคนไทยสืบทอดกันมาแต่โบราณ คู่กับประเพณีตรุษจีน จึงได้มีการรวมกันเรียกว่า ประเพณีตรุษสงกรานต์ ซึ่งแปลว่าการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ความเชื่อในวันสงกรานต์ ในช่วงวันสงกรานต์ คนสมัยก่อน มีสิ่งยึดถือปฏิบัติที่ต้องทำแตกต่างกันไปในแต่ละวัน เริ่มจากวันที่ สิบสาม เมษายน หรือที่เรียกกันอีกอย่างว่าวันมหาสงกรานต์ และถือเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ คนโบราณจึงถือวันที่ สิบสาม เป็นฤกษ์ดีในการปัดกวาดเช็ดถูทำความสะอาดบ้าน เพื่อเป็นการปัดกวาดสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายออกไปจากบ้าน และเตรียมต้อนรับสิ่งดีๆ ที่กำลังเข้ามาในปีใหม่ วันที่ สิบสี่ เมษายน วันเนา และถือเป็นวันครอบครัว เป็นวันที่นิยมออกไปทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรม เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้ชีวิต รวมถึงการรดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ นอกจากนี้ยังงดมีปากเสียง ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง เนื่องจากเชื่อกันว่าจะเป็นการนำสิ่งไม่ดีเข้าสู่ชีวิต ทำให้โชคไม่ดีตลอดทั้งปี วันที่ สิบห้า เมษายน วันเถลิงศก ถือว่าเป็นวันเริ่มจุลศักราชใหม่ เป็นอีกวันที่นิยมเข้าวัด ทำบุญตักบาตร เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและญาติที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีการก่อเจดีย์ทราย และเติมชีวิตให้ชุ่มฉ่ำ ด้วยการเล่นน้ำสงกรานต์ตามประเพณีไทย กิจกรรมวันสงกรานต์ ทำบุญตักบาตร จัดเตรียมอาหารไปตักบาตรถวายพระที่วัด หรือตามสถานที่ที่จัดงาน นับว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตนเอง และอุทิศบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เป็นประเพณีที่มีมาช้านาน เป็นการขอขมาและอวยพรรับพรผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันปีใหม่ไทยนี้ โดยการนำเอาพวงมาลัยมามอบ และนำน้ำอบน้ำปรุงมาเจือด้วยน้ำธรรมดา รดบนฝ่ามือท่าน การดำหัว ส่วนใหญ่จะพบเห็นได้ทางภาคเหนือ ของที่ใช้ในการดำหัวหลักๆ ประกอบด้วย อาภรณ์ มะพร้าว กล้วย ส้มป่อย เทียน และดอกไม้ เพื่อแสดงความเคารพต่อผู้ที่อาวุโสกว่า ไม่ว่าจะเป็นพระ ผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีการขอขมาในสิ่งที่ได้ล่วงเกิน หรือได้เป็นการขอพรปีใหม่จากผู้ใหญ่เช่นกัน การสรงน้ำพระ เป็นการนำพระพุทธรูปที่บ้านมาทำความสะอาด และเตรียมรดน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้าน ควรหาโอกาสไปสรงน้ำที่วัด หรือสถานที่ที่มีการจัดให้สรงน้ำพระ เพิ่มเติมด้วย การบังสุกุลอัฐิ นอกจากทำบุญตักบาตรแล้ว ส่วนใหญ่หลายบ้านจะทำบุญให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว ด้วยการนิมนต์พระไปบังสุกุลเถ้ากระดูก ที่ที่เก็บเป็นลักษณะของเจดีย์ การขนทรายเข้าวัด ในทางภาคเหนือ นิยมขนทรายเข้าวัด เพื่อเป็นนิมิตโชคลาภ ให้พบแต่ความสุขความเจริญ เงินทองไหลมาเทมา ดุจทรายที่ขนเข้าวัด แต่ก็มีบางพื้นที่ มีความเชื่อว่าการนำทรายที่ติดเท้าออกจากวัดไปเป็นบาป การเล่นน้ำสงกรานต์ ความเชื่อดั้งเดิม การใช้น้ำเป็นตัวแทน ใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มชื่น ปัจจุบันมีการเล่นสาดน้ำ ปะแป้ง และจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ชาวไทยและชาวต่างชาติได้ร่วมสนุก คลายความร้อนในช่วงเมษายนนี้ได้เป็นอย่างดี ขอให้ทุกท่านมีความสุข สดชื่น และปราศจากโรคภัยทั้งปวงด้วยนะคะ
งานประดิษฐ์ของเรานะคะ หมวกสงกรานต์ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะระบายสีค่ะ เด็กๆระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ มีรูปผู้หญิงแล้วก็รูปผู้ชายนะคะ เล่นปืนฉีดน้ำกันค่ะ เด็กๆระบายตามใจชอบเลยนะคะเมื่อเรานะคะระบายสีเสร็จแล้วค่ะ ให้ใช้กรรไกรนะคะ ตัดตามรอย รูปผู้หญิงแล้วก็รูปผู้ชายเลยนะคะ ตามตัวอย่างเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนนี้เด็กๆใช้กรรไกรกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆยังตัดไม่ถนัดให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ตัด เลขที่หนึ่งแล้วก็เลขที่สอง แยกจากกันค่ะเด็กๆเหมือนตัวอย่างค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เอา แผ่นที่หนึ่งแล้วก็แผ่นที่สองนะคะ มาติดกัน ขั้นตอนนี้จะทากาวจะติดแม็กก็ได้นะคะ และเด็กๆก็วัดตาม รอบศีรษะของเด็กๆเลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ หมวกสงกรานต์ของเรา แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ